ค่ะเดี๋ยวถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วนะคะ และถ้าเผื่อว่าดูแล้วน่าสนใจนะคะ เย็นนี้ก็มาทานได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณนุชต้องแนะนำและว่าเราจะเริ่มจากอะไรก่อน
ค่ะ เซตแรกขออนุญาตนำเสนอเป็นตัวเซตปลาดิบรวมนะคะ ที่สำคัญมีโอโทโร่ชูโทโร่เพิ่งบินมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
โอ้ อ๋อ
พี่ชาลอตต้องลองนะคะต้องลองต้องลอง
ของโปรดเลยของโปรดเลยค่ะ
ขอเลยค่ะเชฟ
อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ราคาสูงสุดอ่าค่ะ
ไฮไลท์ราคาสูงมากค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่น่าทานมาก
โอโทโร่มัน
ใช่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 
ท้องปลาแล้วก็ชูโทโร่พี่ชาลอตเชิญเลยค่ะ
อ่า
ลองดูนะคะวาซาบิอยู่ด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
ที่สำคัญโชยุเราทำเองนะคะ
คือ อ้าวจริงเหรอ
ค่ะเรา
โอ้โห
เราเคี่ยวตัวปลาแห้ง
อ่า
แล้วก็ใช้มิรินสาเก แล้วก็ใช้ซอสเขาเรียกว่าอะไรซอสถั่วเหลืองอีกนิดหน่อย
อ๋อ อ่าอันนี้คือส่วนที่เรียกว่าไฮไลท์ที่สุดอะของการทาน
ค่ะ อาหารญี่ปุ่น
เอ่อซาชิมิค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
อืม
ละลายในปากไหมคะฟินเวอร์วัยรุ่นเลยนะคะพี่ชาลอต
ฟินเวอร์ฟินเวอร์ฟินเวอร์ ง่าวัยรุ่นมากอืม
นะคะใช้ได้นะคะ
คือทานแล้วจะรู้ว่ามันสดไงกระพง
ตัวนี้ต้องลองเลยค่ะ เพราะว่าร้านเราจะเสิร์ฟไม่เหมือนที่อื่นบางที่เขาจะเลาะหนังออก
ค่ะ
แต่ของเราจะเอาหนังมาลนไฟให้มันมีกลิ่นหอม
อืม
ก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของมันนะคะ คือบางคนอาจจะเอ้ยไม่ชอบปลาเนื้อขาว แต่ลองทานดูนะคะนุ่มหอมนะคะ
นะ นี่อืมใช่
มันจะไม่ยุ่ย
หอม
ใช่มันจะหอม
หอม
มีความหอมของหนังอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเสน่ห์อีกอันหนึ่ง เพราะว่าบางร้านเขาเลาะทิ้ง แต่ของเราเรามองว่าพอเรา burn แล้วก็ใส่
หอมเลยหอมเลยดี
ใส่ยูสุลงไปอีกนิดหนึ่งนะ
อืม
ยิ่งแบบ อร่อยมาก เป็นราคาไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้ราคาพอๆกับฮามาจิ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้อีกหนึ่ง flavor หนึ่งหรืออีกหนึ่งรสชาติก็นะคะ
อ่าผ่านค่ะอันนี้ถือว่าดีมากดีมาก
ผ่านนะคะ ร้านเราก็จะมีเชฟที่สามารถที่จะประณีตทีละคำนะคะ
โฟกราดี
ค่ะ อย่างของเราเราก็ราคาก็จะย่อมจากร้านอาหารอิตาเลียนเยอะเลย ที่ปริมาณเท่ากันกับตัวโฟกานะคะ
คือเห็นเป็นคำๆไม่ใช่ไม่อิ่มนะคะอิ่มนะเนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันมีข้าวซูชิด้านล่าง
โอ้หลากหลายมากมายมหาศาลอ้าวคืออะไรคะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำพี่ชาลอตนะ อันนี้ก็เป็นอาหารจานเดี่ยวของเรานะคะ
ค่ะ อืมซึ่งคนมาก็สั่งได้ตามนี้เลย
ใช่ ก็คือทานจานเดียวก็จบนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนเนี้ยเป็นเมนูช่วยชีวิตช่วงโควิด ก็จะเป็นตัวกะเพรา ตัวนี้คือวากิวกะเพรานะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นหมูบูตะ
อืม อื
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแซลมอนกับไข่ไข่ล้นนะคะ
ม อืมค่ะ
แล้วก็ยังมีตัวนี้ก็จะเป็นหมูทงคัตสึนะคะ
ที่ภูมิใจนำเสนอใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าทุกอย่างก็คือเราทำเอง เราไม่ได้ซื้ออะไรมาเวฟ ก็คือทำเองหมด ตัวนี้ก็เมนูยอดฮิตของเด็กๆ แล้วก็พวกเหล่าวัยรุ่นนะคะ แซลมอนอิคุระด้ง แซลมอนกับไข่ปลาแซลมอน ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ็นกาวะด้ง ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ บางที่ไม่ค่อยมี
อืม
แล้วตัวนี้ก็คนรักเนื้อนะคะ วากิวทามังโงะด้ง
อืม ต้องชิมกะเพราเพราะว่าญี่ปุ่นผ่านญี่ปุ่นมาแล้วกลับเมืองไทยก่อนค่ะ
ต้องชิมกะเพราค่ะ ใช่แซ่บนะคะ
เห็นพริกก็แบบ
<laughs>
แต่สั่งได้ถูกไหมว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะค่ะ
ได้เอาน้อยเอามากเพราะว่าเราทำใหม่สดทุกจาน
ค่ะค่ะ
เพราะเราเราเสิร์ฟกับข้าวญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
ก็อาจจะอ่าฮะไม่ได้ไม่ได้ใช้ข้าวข้าวหอมมะลิไทย ใช้ข้าวญี่ปุ่นไปเลย เป็นเมนูขายดีนะคะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ชาลอต
อืมเป็นโอ้โหแล้วเนื้ออย่างดี
นุ่ม
อืม
นะคะ เพราะว่าเราเอาเนื้อชิ้นโตมาสไลด์เอง
เนื้ออย่างดีเลยค่ะเนี่ยแล้วก็รสชาติอะเข้มข้นคือกะเพรากะเพรา
ใช่
ไม่ไม่ออมเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเราบอกแล้วถ้าเราทำชาติไหนก็คือสุดๆไปเลย
<laughs> แล้วกลิ่น อืมกลิ่นกะเพราดีมากอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะพี่ชาลอตเดี๋ยวลองดูนะคะว่าขนมหวานของเราจะเป็นอะไร
โอ้โอ
ลองดูนะคะ
ญี่ปุ่นแท้เลยนะเนี่ย <laughs>
ปาต้องโก อันนี้เป็นสูตรฮ่องกงนะคะ
อ๋อค่ะ
พี่ชาลอตลองทานดูนะคะ เราก็จะมีท็อปปิ้งนะคะ วันนี้มานำเสนออยู่
อืม
สาม อย่างคือสังขยา ไข่เค็มลาวา แล้วก็นมข้น
เออไออย่างเงี้ยพี่ชอบเพราะว่ามันจะเป็นแบบพองๆหน่อย
ใช่
อ่า
ข้างในจะมีอากาศนิดนึงค่ะ
อืมแต่ดูน่าทานนะเนี่ย
เดี๋ยว ลองทานดูค่ะ ปกติเราจะย่างด้วยค่ะ ย่างเอาน้ำมันออก
อ่า อ่า
ค่ะ มันก็จะน้ำมันน้อยหน่อย พี่ชาลอตลองลองจิ้มดูค่ะ
อันนี้อะไรนะ
สังขยาค่ะ
อ๋อสังขยาสังขยาทำไมของเราสีมันนวลนวลอ่ะ
ก็ของเราจะมีกะทิแล้วอัดแล้วก็มีนมสดนิดหน่อยค่ะ ก็จะแล้วก็มันเป็นใบเตยแท้มันก็จะไม่เข้มมาก
อืม น้องโกอร่อยสังขยาก็จะเป็นเหมือนอย่างที่พูดอ่ะมันมันมันเนียนเนียนออกกะทิกะทินิดนึงอืมอร่อยเลย
เนียนๆหน่อย ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันจะอิ่มคนเดียวไม่ได้นะคะอร่อยคนเดียวไม่ได้คุณนุชรู้สึกจะมีอะไรให้ท่านผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ไหนๆวันนี้พี่ชาลอตอุตส่าห์พารายการมาถึงร้านเรานะคะ ก็ขออนุญาตมอบ voucher มูลค่า สามร้อย บาทจำนวน สิบ รางวัลให้กับผู้ชมรายผู้ชมรายการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนกติกาอะไรจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามจากคุณอีกเลยนะคะคุณอีกบรรพตเนี่ยค่ะสามร้อยบาทสามารถจะอิ่มอร่อยได้ในหลายๆเมนูเลย
ค่ะ คือใช้ voucher อย่างเดียวก็ได้ไม่มีขั้นต่ำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามร้อยบาทก็จะใช้สามร้อยบาททั้งหมดอ่าไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ
ก็ได้ก็ได้ ไม่ต้องเพิ่มเงินก็ได้ค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณนุชแทนท่านผู้ชมนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ชาลอตค่ะ